เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไปภาคภูมิใจรักมันองค์กร
เราจับมือสร้างสรรค์ฝ่าฟันเพื่อราษฎร
ด้วยรักและเอื้ออาทรจากกรมส่งเสริมสหกรณ์
ด้วยความหวังดี
ด้วยความหวัง
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว สรุปการรายงานข่าวประจำเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนี้ ฝ่ายบริหารทั่วไป ข่าวเดือนนี้ จำนวน สอง ข่าว กลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ สี่ ข่าว กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ หก ข่าว กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการบริหารการจัดการสหกรณ์ สาม ข่าว นิคมสหกรณ์วังน้ำเย็น หนึ่ง ข่าว นิคมสหกรณ์สระแก้ว สอง ข่าว กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หนึ่ง สี่ ข่าว กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สอง สี่ ข่าว รวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก ข่าว วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายพีรพล กิจโกศล สหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ร่วมกับบุคลากรของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สหกรณ์ไทย สร้างเศรษฐกิจไทย ณ อาคารชาเลนเจอร์ สาม อิมแพ็ค เมืองทองธานี วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บรรยายพิเศษในหัวข้อ แนวทางและวิธีการสร้างเครือข่ายศูนย์กระจายสินค้า และการสร้างเครื่องหมายการค้าร่วม ซี ดี ซี ตามโครงการจัดประชุมการขับเคลื่อนเครื่องหมายการค้าร่วม ซี ดี ซี ณ หอประชุมเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมออกหน่วยบริการประชาชน ในโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน และโครงการสระแก้วผูกใจประสานให้บริการประชาชน จังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระบรมราชานุเคราะห์ ณ โรงเรียนวัดพวงนิมิตร หมู่ ห้า ตำบลเขาสามสิบ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคำขอกู้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อพัฒนากลุ่มเกษตรกรครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด และการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ระดับจังหวัด ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมร้านบ้านเสบียง ระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการพักหนี้เกษตรกรรายย่อย และประชาชนผู้มีรายได้น้อย ที่มีหนี้คงค้างต่ำกว่า ห้าแสน บาท ผ่านสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ณ สหกรณ์นิคมวังน้ำเย็น หนึ่ง จำกัด วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายชนสิทธิ์ ธนดิษฐ์วรางกูล นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ หัวหน้าทีมตรวจการสหกรณ์ที่ สี่ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว ออกตรวจการสหกรณ์ ณ สหกรณ์การเกษตรอรัญประเทศ จำกัด และสหกรณ์การเกษตรคลองน้ำใส จำกัด วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายอาทร ชัยยัน ผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ ร่วมบรรยายพิเศษ การปลูกฝังอุดมการณ์สหกรณ์ แก่สมาชิกสหกรณ์การเกษตรอรัญประเทศ จำกัด ณ ห้องประชุมวังประภารีสอร์ท อำเภออรัญประเทศ วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้นำประธานกลุ่มเกษตรกรทุกกลุ่มในจังหวัดสระแก้ว เข้าศึกษาดูงาน ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต้นแบบ จังหวัดจันทบุรี
ฝึกให้มีส่วนร่วมด้วยกัน หลักการพึ่งตนช่วยให้คนนั้นยืนหยัดได้ ความสมัครใจ
วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายจักรภัทร ศรีประเสริฐ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ณ หอประชุมเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น วันที่ สี่ถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพ เข้าร่วมจำหน่ายสินค้า ในงานมหกรรมสินค้าสหกรณ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ชาเลนเจอร์ สาม ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพ็ค เมืองทองธานี วันที่ เก้าถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ร่วมกับเครือข่ายกลุ่มอาชีพสหกรณ์จังหวัดสระแก้ว และเครือข่ายมันสำปะหลังภาคกลาง ตอนกลาง ได้จัดงานมหกรรมสินค้าเครือข่ายสหกรณ์ ณ บริเวณถนนหน้าที่ทำการเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเสถียร สมทรง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่ง ร่วมกิจกรรมฟื้นฟูอาชีพ ภายใต้โครงการพักหนี้เกษตรกรรายย่อย ที่มีหนี้ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อราย ผ่านสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ณ สหกรณ์การเกษตรเมืองสระแก้ว จำกัด วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสุนี วารุกะกุล เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์อาวุโส ร่วมกับผู้แทนสหกรณ์ออมทรัพย์ทหาร จำนวน สี่ แห่ง ไปทัศนศึกษาดูงาน ณ สหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น จำกัด วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายสมบัติ หุตะเจริญ เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ชำนาญงาน ได้เข้าตรวจการสหกรณ์ ณ สหกรณ์ปาล์มน้ำมันสระแก้ว จำกัด และสหกรณ์เดินรถชายแดนคลองหาด จำกัด วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวอรทิน ศรีสวาท ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สอง ร่วมประชุมคณะกรรมการกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์หนองสัง และร่วมประชุมคณะกรรมการสหกรณ์นิคมคลองน้ำใส จำกัด